สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ช่องBABESTนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมีทริปออกเที่ยวกันค่ะ โดยเราจะเที่ยวในที่ต่างๆที่จังหวัดเชียงรายนะคะ เรามาลุ้นกันว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะคะ
วิวสวยหรือเปล่า จะเจออุปสรรคอะไรไหมนะครับผมไปรอติดตามกันดูในคลิปเลยนะครับผม
ถ้าพร้อมแล้วชมกันเลยครับ
อ้าวดีครับผมวันนี้อากาศแจ่มใสนะครับ เต็มไปด้วยหมอกควันนะแต่วันนี้เดี๋ยวที่แรกเดี๋ยวผมจะพาไปดู ที่ที่เขามาสักการะบูชานะครับ ใครอยากได้อะไรไปขอนะครับ ไม่อยากได้ทหารไปขอ อยากได้ทหารไปขอนะครับผมโอ้โห ไม่ว่าจะขออะไรก็ไม่รู้จะได้ อยากตามใจคิดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่แรกนะครับแลนด์มาร์ค เป็นที่ที่คนสักการะบูชากันอย่างล้นหลาม ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้ว
นี่นะครับถึงแล้วห้าแยกพ่อขุนเองนะครับผม
ป้าย
นี่ที่ต่อมาวัดพระแก้วนะครับ รู้ไหมตรงนี้เขาบอกมีตำนานด้วยนะตำนานวัดพระแก้วอะ
ตำนานอะไร นกแก้วอะไร
วัดพระแก้ว
ตำนานอะไรเล่ามาดิ
เนี่ยเขาบอกว่าก่อนจะเจอพระแก้วมรกตอะมันมีโบสถ์เก่าๆอยู่หลังหนึ่ง
อืม
แล้วตอนนั้นมีพระเขาทำกวาดลานวัดอยู่ไง วันนั้นเกิดฟ้า ผ่ามา
ฟ้าผ่า
นั่นแหละมาลงกลางเนี่ยไอ้เรียกว่าอะไรยอดเจดีย์แล้วเขาไปเอ้ยไม่ใช่ยอดเจดีย์ดิ พระปูนดิ
อะไรฟ้าปูนคืออะไร
พระ ที่เขาก่อเป็นปูนอะฉาบปูนไว้อะ
ธาตุเหรอ
พระ
พระ
เขาก่อปูนไว้ไง แล้วฟ้าผ่ามาพอดี เปี้ยงไงแล้วพระเขาก็เห็นรอยร้าวไงเขาก็ไปแงะแงะดูเขาก็เจอพระแก้วมรกตเลยไง
อันนี้คือพระแก้วมรกตนี่เจอที่นี่แต่เขาแค่ย้ายไปไว้กรุงเทพใช่ไหม
เป็นไง เออใช่เป็นไง
อุ้ยอันนี้สวย
ไปที่อื่นกันต่อเลย
ไม่ได้ปะ อืม มา
ไปได้ let's go
Let's go let's go บูบู
นึกมาแล้วนึกถึงสมัยเมื่อก่อน
เมื่อก่อนไหนหมูไม่รู้ไม่อยู่ด้วย
นี่ไงเมื่อก่อนอยู่โรงเรียนนี่ไงใกล้นี่ไง
เมื่อก่อนหมูอยู่โรงเรียนตีนดอย
เนี่ย นี่แหละคือโรงเรียนเก่า
ไม่เห็นอยากจะรู้
สวยงามเหมือนเดิมเลยเนี่ย
หมายถึงเรา
นี่ไงตอนเช้ามาก็เลี้ยวเข้าปุ๊บเลี้ยวเข้าประตูนี้เลยไงจอดรถตรงนี้
โรงเรียนก็ดูไม่ใหญ่มากเลย หรือว่ามันมีเข้าไปข้างในอีก
มีแค่นี้แหละ คิดถึงโรงเรียนเก่าไม่ได้มาหลายรอบว่าจะมาหลายรอบแต่ก็ไม่ได้มา เอาขอเข้าตรงไหนเนี่ยเอาขอเข้าตรงนี้เลยเอาเว้ยแล้วกูเลยไม่เป็นไรเข้าข้างหน้าก็ได้ นี่ครับถึงแล้วสิทธิ์ปาร์คเชียงรายโอ้ร้อนชิบหายเลย ไปที่ต่อไป เราไปแวะกินข้าวกันก่อนละกัน มา เปลี่ยนแผนกันเล็กน้อยจากได้กินข้าวได้มานั่งเล่นตรงนี้แทนนะ <laughs> นี่ถึงแล้วน้ำตกขุนกร
ตรงนี้อ่ะ
เอาเลยโดนเลยน้ำเย็น
เออ
เอาไว้ข้างบนก็ได้รองเท้าอ่ะ ว้าวบรรยากาศสดชื่นน้ำเย็นจัด โอ้บรรยากาศน่าพักผ่อน เดี๋ยวจะพักตรงนี้สัก แป๊บหนึ่งนะครับแล้วค่อยเดินทางกันต่อนะครับ ไปสถานที่ต่อไปนะครับ ไปที่ ไหนวะดอยช้างกันต่อเลยดีกว่า
ไปดอยช้างเลยเหรอ
ไปได้ดิ
ไปเลย
ไป รถอย่างเยอะเลย เรียบร้อยเต็มถัง
อยากดูร่มร่ม
พักรถพักรถ โอ้โหแม่งเหลือร่มตรงนี้ที่เดียวเลยนะ
เอ้ยอื่นหน่อย
โอ้โหขาสั้นเหลือเกิน <laughs> ไป ลุยกันต่อ อีก1 ชั่วโมงถึง ไม่มีรถไปได้ let's go ถึงนะครับอ่างเก็บน้ำแม่สวยนี่ นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวนะครับผมที่นิยมมาถ่ายกัน ดูวิวซะก่อน ตรงนั้นก็จะเป็นเขื่อนแม่สวยที่เราไปเมื่อกี้นะครับผมอ่างเก็บน้ำวิวสวยมากหมอกควันกำลังดีเชียร์ ไปครับเดี๋ยวไปกันต่อนะครับผม
วิวฝั่งนู้นมันสวยกว่าฝั่งนี้
ดูทางสิโอ้ใครไม่ชำนาญนี่รถดับแน่นอนอ่ะ
อ้าว
โอ้ทางโคตรน่ากลัวครับ เกียร์หนึ่งอย่างเดียวครับลูกพ่อ
ควรอ่ะ อ่ะโอเค มาเวท
ลมโคตรแรงอ่ะครับ
นี่ ตอนนี้ก็มาถึงดอยช้าง
ยัง
อ้าวยังไม่ถึงเหรอ
จุดชมวิวจุดพักรถเฉยๆนี่
เราจะไม่
นู่นจุดชมวิว
ไปดูวิวอ่ะ
นี่จุดชมวิวอยู่จุดชมวิว โหดูลมดิ ลมโคตรดีอะครับ
ขอถอดเสื้อ
ใช่ฝนจะตกแล้ว นี่ตอนนี้ถึงแล้วจุดชมวิว
ไปต่ออีก
รถแหละมีแกะด้วยซูมซูม ซูม แกะ
แกสิ
เดี๋ยวเราจะพักรถสักแป๊บเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ ไปดูเดี๋ยวไปดู
เฮ้ยว่าอยู่หมดเซ็กซี่
วิวฝั่งนู้นดีกว่า
ไปดูวิวฝั่งนู้นก่อน อยากได้รูปตรงนี้
ว้า
5 กิโล
ไปเดี๋ยวเราจะ เดินทางกันต่อ อีกอึกใจเดียวเท่านั้นไป กลัวตกชิบหายเลย
ถ้าไม่ติดว่ามันมีควันมันจะเป็นอะไรที่สวยมากเลยนะ
กลัวตกว่ะ <laughs> กลัวตกถนนจังเลยขอบกลางเลนนี่แหละ
โอ้มันน่า น่าหวาดเสียวมากเลยอ่ะ คือนั่งถ่ายอยู่นี่มันยังสั่นเลยน่ะ
ถนนลอยฟ้า <laughs> ถนนลอยฟ้าเชียงราย กูมาผิดทางเนี่ย
เอาแล้วไง
กลับรถก่อนกลับตรงนี้แหละ เราต้องเลี้ยวไปข้างบน นี่เราต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปเนี่ย
เลยไม่มีการเที่ยวครั้งไหนที่ไม่เคยหลงทางนะคะ
นี่เรามาทางนี้
เอาละเริ่ม
ไม่แหละ ใช่ป่ะเนี่ยไอ้เหี้ยกูพามาถูกทางปะเนี่ย อ๋อนี่ไง ถึงแล้วดอยช้างดอยช้างโคตรเหนื่อย
ไป เรา go to home <laughs> กลับบ้านกันเลย เอื้อ
ไปกันได้